ฟังด่วนๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
Eyes open.
มาเกาะติดอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดน
Hostiles nearby. Copy. Scanning.
ของไทยเราประจำวันที่สี่
Move quiet. Watch flanks. Roger.
กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า ครับที่ต้องบอกเลยว่าเขมรสมดุลแตกเปิดโปงปิดตายฮุนเซนเสียขบวนพร้อมกับความจริงโผล่ครับนานาชาติเนี่ยแห่แบนแหล่งสแกมเมอร์ว่าเป็นประเทศที่อุกฉกรรจ์มากๆในตอนนี้แต่ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวครับที่เขมรเองก็ยังฟ้องเวทีโลกอย่างต่อเนื่องกับปัญหาแนวชายแดนซึ่งตอนนี้ทั่วโลกเขาไม่มองเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับแต่ว่าเขามองเนี่ยเกี่ยวกับสแกมเมอร์พร้อมกับยังมีอัปเดตบริเวณพื้นที่ชายแดนของไทยเราด้วยที่เขมรนั้นเดือดสนั่นโซเชียลหลังจากเราเนี่ยปิดตายช่องอานม้าแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากอัปเดตล่าสุดตามแนวชายแดนไทยของเรากันก่อนนะครับที่มีรายงานออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าเขมรเดือดสนั่นโซเชียลเลยครับเพราะกลุ่มนักเคลื่อนไหวและก็ฝ่ายค้านกัมพูชาที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของฮุนเซนเนี่ยกลายเป็นว่าเดือดอย่างหนักฝั่งไทยเราครับมีการเปิดภาพล่าสุดก็คือมีการวางตู้คอนเทนเนอร์ปิดตายถนนที่จะขึ้นมาบริเวณพื้นที่ช่องอานม้าครับใกล้กับคาสิโนซึ่งก็อยู่จังหวัดอุบลราชธานีของฝั่งไทยเราส่วนฝั่งเขมรเนี่ยก็อยู่ในจังหวัดพระวิหารรายงานนี้เนี่ยมันโด่งดังถึงเขมรมากๆการที่เรายึดช่องอานม้าได้แล้วเนี่ยเหมือนมันจะยังไม่ดังมากเท่าไหร่กับเขมรครับแต่พอเราส่งตู้คอนเทนเนอร์ปิดถนนแบบนี้เนี่ยกลายเป็นว่าเป็นเรื่องราวที่ดังมากๆในโซเชียลของกัมพูชาซึ่งก็ปิดตายบริเวณแนวรบช่องอานม้าครับแล้วจุดนี้เนี่ยมันจะอยู่ยาวอีกสิบปียี่สิบปีได้เลยถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาเอาออกไม่มีการเจรจากับเขมรแล้วถ้าเกิดเขมรอยากจะเข้ามาเนี่ยก็ต้องมีพาสปอร์ตเท่านั้นซึ่งบริเวณช่องอานม้านะครับก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีคลิปออกมาปรากฏนะว่าทหารกัมพูชาครับถ่ายคลิปก่อกวนทหารไทยเราจนมีการปะทะคารมกันแล้วรอบหนึ่งก่อนที่จะถูกทหารไทยเนี่ยเข้าตักเตือนแล้วก็ขับไล่ออกไปจากพื้นที่แนวรั้วลวดหนามและก็สั่งห้ามเด็ดขาดเลยว่าเขมรอย่ามาลอบวางระเบิดแล้วยังมีคลิปล่าสุดออกมาด้วยนะครับที่การลาดตระเวนเขมรเนี่ยเริ่มเนียนมากขึ้นเรื่อยๆก็คือเนียนแรกเนี่ยบอกว่าเคยผ่านทางนี้มาก่อนกับการลาดตระเวนเป็นในช่วงที่ยังไม่ได้รบกันนะครับแล้วพอรบกันรอบที่สองปั๊บเนี่ยเขมรอยากจะกลับมาเดินทางเดิมซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าจุดนั้นเราสามารถยึดเอาไว้ได้แล้วแต่ก็ไม่ได้มีการเปิดพิกัดออกมาว่าเป็นจุดไหนกันแน่โดยก็มีการเจรจากันอยู่สักพักใหญ่เลยเขมรเดินลาดตระเวนมาครับเราก็วางกำลังเพื่อที่จะดักซึ่งก็มีการพูดคุยกันว่าห้ามมาตรงนี้อีกเพราะมันเป็นดินแดนของฝั่งไทยเราจะมาแบบเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้แล้วสวนกลับไปนะครับถ้าเกิดมีอะไรเนี่ยก็ให้ไปคุยกับผู้บัญชาการหน่วยของตัวเองแต่ก็ยังดีหน่อยครับที่ทหารชุดนี้เนี่ยเข้าใจและก็หันหลังกลับโดยไม่โต้เถียงอะไรเลยแล้วทหารไทยเราเนี่ยก็มีการยืนมองจนทหารเขมรเดินลงไปจากจุดนั้นก็เรียกว่าสตันไปหลายวิเหมือนกันกับฝั่งเขมรครับที่เราเนี่ยวางกำลังดักเอาไว้อยู่คือเราเนี่ยเห็นอยู่แล้วแหละว่าเขมรมันเส้นทางลาดตระเวนอยู่ตรงนี้ แต่มันจะมาผ่านง่ายๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะครับและผมเชื่อว่ามันก็ยังจะมาก่อกวนอยู่แบบนี้เป็นระยะซึ่งเราก็รู้ความมึนรู้ความด้านของเขมรอยู่แล้วเอาล่ะเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกจุดหนึ่งครับไล่เรียงกันมาที่พานหินแปดก้อนกันบ้างรายงานล่าสุดออกมาครับก็มีการสร้างถนนแบบพร้อมส่งกำลังบำรุงเต็มที่ถ้าเกิดมีปะทะกันอีกรอบหนึ่งในบริเวณพานหินแปดก้อนนั้นเนี่ยทุกการปะทะครับจะเจอหนักเสมอเพราะว่าสมรภูมิจุดนี้เนี่ยที่ผ่านมาเขมรก็จะบุกเข้าตีฐานทหารไทยเราตลอดนะครับเพราะมองว่าเส้นทางลำเลียงเนี่ยเขมรได้เปรียบมากกว่าแล้วเราเนี่ยมีเส้นทางลำเลียงที่ไม่ดีมากเท่าไหร่ทำให้การส่งกำลังบำรุงครับค่อนข้างที่จะล่าช้าแตกต่างจากฝั่งเขมรครับที่จุดใกล้กับตรงนี้เนี่ยฝั่งเขมรมีถนนที่ใหญ่มากๆนะครับตัดเข้าหากันจนขยายใหญ่โตมีถนนตัดเข้าทุกฐานเลยก็เลยทำให้จุดพลานหินแปดก้อนเนี่ยเวลาการปะทะกันมันก็จะเกิดที่จุดนี้หนักเป็นพิเศษนะครับเพราะเขมรพยายามที่จะบุกพยายามที่จะเดินขึ้นมาเมื่อมีการปะทะกันเพราะว่าฝั่งเขมรเหมือนจะมีความได้เปรียบมากกว่าแต่สุดท้ายแล้วทหารไทยเราตรงนี้เนี่ยแข็งไม่แพ้กันนะครับก็ประจำการอยู่ที่เดิมและสามารถเอาอยู่ทุกรอบซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีการตัดถนนครับทำขึ้นฐานใหม่บริเวณพลานหินแปดก้อนเรียกว่าดีกว่าเดิมมากๆนะครับก็ต้องส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับพี่น้องทหารไทยเราในแนวหน้าด้วยเชื่อเหลือเกินว่ารอบนี้เนี่ยเขมรก็เหมือนจะมีความพร้อมมากขึ้นไม่ได้มีการหย่อนแต่อย่างใดลาดตระเวนเนี่ยก็เพิ่มกำลังน่าจะเกือบสองเท่าได้นะครับแต่ว่าจุดที่ผมเป็นห่วงที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นพื้นที่ช่องบกนะเพราะจุดนั้นเนี่ยเขมรยังแข็งอยู่ยังแบบมีกำลังวังชาที่จะต่อกรกับไทยเราได้ส่วนใหญ่ก็จะมีการสร้างฐานที่มั่นมากกว่านะครับพยายามระดมคนมาสร้างมายกอิฐยกปูนต้องยอมรับว่าความมานะเนี่ยสูงจริงๆกับทหารเขมรไม่อย่างนั้นคงไม่ปีนหน้าผาขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยเมตรหรือถึงขั้นเจ็ดร้อยเมตรเนี่ยเขมรก็ยังปีนขึ้นไปได้ก็คงต้องรออัปเดตติดตามกันหลังจากนี้นะครับส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับกลายเป็นว่าสมดุลแตกของจริงเพราะล่าสุดระดับพลตรีของเขมรครับที่เป็นเสนาธิการร่วมแห่งกองทัพกัมพูชาเนี่ยออกมาตัดพ้อแล้วครับหลังจากเห็นทหารกัมพูชาบางกลุ่มบางคนบางหน่วยถูกอวยยศเป็นวีรบุรุษสุดเวอร์วังซึ่งก็มีการโพสต์ออกมาเลยนะครับบอกว่าตัวของเขาเองเนี่ยไม่เคยโพสต์อะไรเลยนะแต่ว่าตอนนี้ก็บอกว่าบางคนเนี่ยมีการโพสต์อวดอ้างว่าเป็นคนแข็งแกร่งแข็งแรงกล้าหาญแต่ว่าทหารเขมรที่อยู่ในสนามแนวรบแนวหน้าเนี่ยต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศชาติแต่กลับไม่มีรูปถ่ายเลยแล้วบางคนเนี่ยแทบไม่เคยเห็นหน้าพวกเขาในสนามรบหรือว่าระหว่างการต่อสู้ดังนั้นก็เลยมีเวลาถ่ายรูปแล้วก็อวดอ้างมากยิ่งขึ้นแล้วพลตรีเขมรรายนี้นะครับก็บอกว่าหยุดโพสต์เรื่องไร้สาระแบบนี้เสียทีมันทำร้ายความรู้สึกของพี่น้องร่วมรบซึ่งถ้าหากต้องการเป็นวีรบุรุษเนี่ยก็ต้องต่อสู้โปรดออกมาต่อสู้แล้วก็มีชาวกัมพูชาครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายเลยนะบอกว่าหวังว่าคงไม่ใช่พวก บี เอช คิว นะซึ่งก็กลายเป็นโอ้โหตอนนี้ ตัดพ้อกันแล้วนะครับสมดุลแตก บี เอช คิว กับทหารบ้านเนี่ยเหมือนจะไม่ถูกอกถูกใจกันแล้วเพราะในกองทัพเขมรส่วนใหญ่เนี่ยกำลังพลที่อยู่หน้าแนวคงจะเป็นทหารบ้านนะครับที่กินนอนอยู่ตรงนั้นเลยสร้างบังเกอร์ทำบังเกอร์ส่วนฝั่งของ บี เอช คิว เนี่ยเหมือนจะทำบังเกอร์เสร็จแล้วค่อยไปประจำการมากกว่าเพราะเป็นลูกรักของฮุนเซนนั่นเองส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับเขมรก็ยังไม่หยุดยังไม่ยอมง่ายๆล่าสุดเนี่ยมีการประท้วงไทยเรากับปราสาทตาเมืองทมปราสาทตาควายครับบอกว่าอยู่ในพื้นที่ของเขมรโดยก็เป็นการทำหนังสือประท้วงมายังกระทรวงวัฒนธรรมของฝั่งไทยเราเกี่ยวกับการที่ไทยเราเนี่ยลุกล้ำพื้นที่ของเขมรในปราสาทตาเมือนปราสาทตาควายแล้วเขมรก็มีการเคลมครับซึ่งก็ได้มีการระบุบอกว่าเป็นของเขมรเนี่ยตั้งแต่สนธิสัญญาฝรั่งเศสและก็อ้างว่าที่ไทยเราดำเนินการก่อสร้างสิ่งต่างๆเนี่ยมันไม่ได้รับความยินยอมจากเขมรแต่อย่างใดอันนี้ก็เป็นการส่งมาน่าจะส่งแบบหลอกประชาชนของตัวเองเพราะว่าส่งมาแบบไหนยังไงเนี่ยเขมรก็รู้ว่ามันเป็นของฝั่งไทยเราแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วกับจุดนี้ส่วนอีกเรื่องราวนึงครับเรียกว่าสดๆร้อนๆยังอุ่นๆอยู่เลยก็คือรายงานล่าสุดครับเขมรก็ฟ้องชาวโลกกับปัญหาชายแดนย่ำแย่ลงถึงขั้นรองประธานสภาของเขมรเองเลยครับก็เป็นเบอร์สองรองจากฮุนเซนนะถือว่ามีอำนาจที่ใหญ่มากๆในฝั่งของเขมรเองก็มีการเปิดเผยครับระหว่างการประชุมใหญ่ของเวทีทั่วโลกนะซึ่งจัดขึ้นเนี่ยเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ทางการเมืองที่ซับซ้อนของแต่ละประเทศย้ำอีกครั้งว่าสถานการณ์ทางการเมืองที่ซับซ้อนของแต่ละประเทศนะครับไม่ใช่สถานการณ์แนวชายแดนแต่อย่างใดแต่เขมรเนี่ยมีการเอาเรื่องชายแดนกับไทยเราออกมาพูดถึงในเวทีนี้นะครับก็มีการอธิบายถึงสถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงบอกว่าความตึงเครียดตามแนวชายแดนเนี่ยทวีความรุนแรงขึ้นอย่างมากส่วนหนึ่งเกิดจากการขาดความเคารพและก็การดำเนินการตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศอย่างไม่มีประสิทธิภาพและก็บอกว่าปัจจุบันเนี่ยมีกลไกความร่วมมือหลายอย่างสำหรับจัดการความตึงเครียดในพื้นที่ซึ่งทั้ง เจ บี ซี จี บี ซี และก็ อาร์ บี ซี และก็มีการย้อนแย้งออกมาครับถึงแม้ว่าจะมีสามกลไกนี้เขมรยังบอกว่าเหตุปะทะเนี่ยยังเกิดขึ้นบ่อยครั้งครับและมีความเสี่ยงที่จะลุกลามบานปลายเพราะว่าไทยเราเนี่ยไม่เคารพข้อตกลงทางกฎหมายและพยายามเปลี่ยนแปลงสถานะที่เป็นอยู่เพียงแต่ฝ่ายเดียวซึ่งฝั่งเขมรเนี่ยมองว่าขาดหลักการรับรองทางกฎหมายและไม่ได้รับการยอมรับจากนานาชาติอ่ะอันนี้เป็นสิ่งที่เขมรย้อนแย้งออกมาครับเรียกว่าเป็นการย้อนแย้งมากๆนะทีแรกเนี่ยอาจจะมีเหตุผลขึ้นมาบ้างไล่มาไล่มาจนถึงสรุปสุดท้ายเนี่ยมาบอกว่าไทยเราไม่เคารพต่อกติกาทั้งที่เขมรเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อนตลอดเลยไม่ว่าจะเป็นการบุกรุกในเขตชายแดนการวางทุ่นระเบิดและที่สำคัญเนี่ยยังมีการก่อกวนยั่วยุอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการเผาป่านะครับที่เขมรเผาป่าเยอะมากๆแล้วเผาส่วนใหญ่เนี่ยเผาใกล้กับฐานที่มั่นของไทยเราด้วยนะครับดูความมึนดูความแบบหน้าด้านขนาดนี้แต่ก็ยังมีอีกรายงานหนึ่งเรื่องหนึ่งครับที่ทำเอาฮุนเซนเนี่ยเสียขบวนได้เลยแล้วอาจจะถึงขั้นทางตันสู่เวทีโลกนะครับเนื่องจากล่าสุดเนี่ย สื่อหลักทั่วโลกครับกำลังลงข่าวเลยนะที่มีทั้งภาพและก็การพบหลักฐานการฉ้อโกงจำนวนมากกับสถานีตำรวจปลอมนะครับที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาเนี่ยอาศัยอยู่ในจุดนั้นก่อนที่จะมีการปะทะกับไทยเราแล้วแน่นอนว่ามันเหมือนเป็นการเปิดหลักฐานที่แน่นหนาแบบดิ้นไม่หลุดนะครับเพราะส่วนใหญ่กัมพูชาหรือว่า ไอ โอ เนี่ยโต้ข่าวกับไทยเราว่าเป็นการกล่าวหาโดยไร้หลักฐานเชิงประจักษ์แต่ว่ารอบนี้เราพานานาชาติยี่สิบชาติมาลงแล้วพาสื่อหลักสื่อยักษ์ใหญ่ของทั่วโลกมาลงด้วยเนี่ยมันกลายเป็นเขมรดิ้นไม่หลุดนะครับดิ้นยังไงก็ไม่หลุดถึงขั้นออกมาประณามไทยเราว่าเอาเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยมาเป็นเรื่องบังหน้าในปัญหาเขตชายแดนสุดท้ายแล้วสื่อโลกเขาก็เชื่อนะครับลงข่าวกันแบบยกใหญ่ว่า ไอ โอ สแกมเมอร์จุดหลักๆเนี่ยมันอยู่ที่เขมรนี่เองบริเวณช่องจอมโอซาเมตก็กลายเป็นว่าอาจจะถูกแบนจากนานาชาติก็ได้ผมเชื่อเหลือเกินว่าฮุนเซนเนี่ยโดนรับคำเตือนแล้วก็ได้รับคำเตือนจากทั้งสหรัฐจากทั้งอเมริกาเพราะรู้สึกว่าในเขมรเนี่ยจะมีการปราบปรามสแกมเมอร์อย่างหนักโดยเฉพาะบริเวณชายแดนใกล้กับเวียดนามนะเขมรปราบหนักมากนะครับแต่ในปอยเปตในจังหวัดอุดรมีชัยเนี่ยรู้สึกว่าเขมรจะยังไม่ปราบนะเพราะมันอาจจะเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของฮุนเซนก็ได้นะครับซึ่งถือว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่นานาชาติให้ความสนใจเป็นพิเศษแล้วไทยเราเนี่ยก็มาถูกทางอ่านขาดจริงๆข้อโต้แย้งเนี่ยไม่มีเลยคุณผู้ชมท่านใดสนใจความบันเทิงไร้ขีดจำกัดแบบครบวงจรครับที่รวบรวมแอปสตรีมมิ่งชื่อดังโดยเริ่มต้นเพียง สี่สิบเก้า ประหยัดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็สามารถติดตามรายละเอียดกับ เอ็น เอฟ Streaming ไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงก็ลื่นไหลไม่มีสะดุดแบบที่ว่าครบจบในที่เดียวก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดแนวชายแดนของไทยเรานะครับไม่ว่าจะเป็นช่องอานม้าทางการทูตทางการข่าวสารหรือว่าเวทีโลกเนี่ยเขมรรู้สึกว่าจะเพลี่ยงพล้ำย่อยยับลงเรื่อยๆโดยก็ต้องรออัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าหลังจากนี้สถานการณ์เนี่ยมันจะเข้าทางเรามากขนาดไหนก็คงต้องติดตามอัปเดตกันนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย